สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องแก้วมารูน
สวัสดีทุกคนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมพาทุกคน มาชมภาพบรรยากาศทุ่งนาปรังนะครับ ช่วงเดือน มีนาคมนะครับ อากาศตอนเช้าก็ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศานะครับผม แต่ตกช่วงบ่ายนี่ก็ปาเข้าไป สามสิบ กว่าองศาเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเลี้ยงควายอีกหนึ่งวันนะครับ เริ่มจากเช้านี้ผมก็จะมาตัดหญ้าที่นาก่อนนะครับ
นี่ครับ อันนี้ก็ถึงนาผมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ปลูกไว้ให้ควายนะครับผม ผมก็ ปลูกหญ้าไว้ให้ควายประมาณสองไร่มั้งครับ พี่ชายผมบอกนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ข้าวนะครับ เป็นหญ้านะครับ ก็จะเห็นรอยหญ้าที่แหว่งไปนะครับ พี่ชายผมก็ตัดไปให้ควายนะครับ ครับมาแล้วครับ พี่ชายผม มากับหลานรักตัวแสบ <laughs> พร้อมอุปกรณ์ตัดหญ้า
พี่ชายผมก็จะเอาเครื่องตัดหญ้าตัดไปเรื่อยๆนะครับผม หลานผมก็จะเอาคราดนะครับ มาดึงเป็นกองๆแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ พอเป็นกองใหญ่ก็ตักขึ้นรถทีเดียวเลยครับ หลังจากที่ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้รถเข็นลากมา เพื่อจะเอาไปให้ควายที่อยู่ตีนเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มาถึงแล้วคอกควายของเรา นี่ครับ ก็วันนี้ก็จะมาดูควายน้อยที่ออกมานะครับ กับ ควายตัวผู้ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ตัวเก่านั้นมันดุนะครับผมขายไปที่เรียบร้อยครับ ไปเร็วออกไปเร็ว
หลังจากที่ปล่อยควายออกจากคอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่ชายผมก็ทำความสะอาดคอกควายนะครับ ด้วยการเอาพลั่วนะครับ ดันขี้ควายออกมาข้างนอก เพื่อที่จะเอามาตากแดด ขี้ควายที่ตากแดดแห้งแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ในกระสอบปุ๋ยนั่นนะครับ ก็จะขายกระสอบปุ๋ยละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็จะมีเกษตรกรมาซื้อนะครับผม นี่ครับตักใส่ถุงไว้แบบนี้เลย ก็จะมีคนสั่งทีหนึ่งก็ประมาณ สิบถุง ยี่สิบถุงก็มีครับ ถ้าใครสนใจผมไม่มีตะกร้าให้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับผม ตอนนี้ที่คอกผมทั้งหมดก็จะมี สิบเอ็ด ตัวนะครับ
ปีที่แล้วคอกควายผมออกมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ได้ตัวเมียสามตัว ตัวผู้อีกหนึ่งตัว
นี่ฮะ ควายน้อยที่ออกเมื่อเดือนกันยาตุลานะครับ ตัวนี้สี่เดือนแล้วครับ สี่เดือน ตัวนี้สี่เดือน ตัวนี้ก็ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ผสมพันธุ์เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ผสมพันธุ์ เรียบร้อยครับผม นู่นอีกตัวหนึ่งครับ สี่ตัวที่ผสมพันธุ์เรียบร้อยนะครับ
เหลือตัวนี้แหละครับ ที่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงการผสมเทียมให้ดูนะครับ
นี่ครับ ควายก็จะลงมากินน้ำแล้วครับ ดูนะมันจะลงนะสูงมากนะครับ เดี๋ยวจะมีผู้นำฝูงลงมา อ้าว ไม่ลงฮะ เปลี่ยนใจกลับขึ้นไปเหมือนเดิม ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ตอนนี้ควายก็ลงมากินน้ำแล้วไปแล้ว
คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมการผสมเทียมควายนะครับ ซึ่งผมได้ซื้อน้ำเชื้อของ ควายชื่อเจ้าเพชรลำโขงนะครับ จากฟาร์มควายงามของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ